สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตามไปชมเลยนะครับว่าจะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับผมลำดับแรกนะครับ เราก็จะไปซื้อบัตรเข้าชมก่อนนะครับ ผมบุคคลทั่วไป 50 บาท นักเรียนนักศึกษาก็คือ 30 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายหมู่บ้านนะครับ ผมเป็นป้ายหมู่บ้านของชาวญี่ปุ่นนะครับเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้เราได้ชมบ้าง เดี๋ยวตามคนจะเที่ยวไปเลยนะครับ ผม นี่นะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปชมนะครับ ก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่ข้างหน้านะครับ ทางเข้าก็จะมีชุดกิโมโนหรือชุดซามูไรให้เราได้ใส่นะครับ ผมให้เราได้เช่าใส่ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติความเป็นไปเป็นมาของหมู่บ้านชาวญี่ปุ่นนะครับ ว่าเป็นไปเป็นมายังไงนะครับผม ส่วนนี้นะครับก็เป็นแผนที่การเดินเรือของชาวญี่ปุ่น และชาวฮอลันดาต่างๆนะครับ ที่เข้ามาค้าขายในสยามนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เพื่อนๆว่าเขาไปมายังไงนะครับ ผมล่องเรือมาทางไหนนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นชุดเกี่ยวกับของชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นชุดน่าจะเป็นชุดนักรบนะครับผม และนี่ก็จะเป็นชุดเป็นเกี่ยวกับหนังสัตว์ เกี่ยวกับถ้วยชาม เกี่ยวกับหม้อไหหม้อเหล้าอะไรนะครับ ที่เขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์เล็ก ๆ ให้เราได้ชมกันนะครับ ให้เราได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ คนสมัยแต่ก่อนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ของยังไงนะครับ ผมนี่นะครับผมงดงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไหหรือตลับต่างๆนะครับ เก่าแก่โบราณนะครับผม และนี่นะครับก็จะเป็นภาพวาดต่างๆของชาวญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูท้าวทองกีบม้านะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะครับ ที่เกี่ยวกับท้าวทองกีบม้านี่นะครับ เกี่ยวกับการทำขนมไทยต่างๆนะครับผม เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับผม และนี่ก็จะเป็นที่โชว์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับชาวญี่ปุ่นนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มาอยุธยาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวชมหมู่บ้านชาวญี่ปุ่นนะครับผม อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับ แต่ก็มีความสวยงามมีอะไรให้เราได้ชมมากมายเลยนะครับผม และนี่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่เขาไว้เล่นหมากฮอตหรือเรียกว่า ไคโตะนะครับผมนี่ แล้วก็เป็นดาบซามูไรนะครับ เป็นดาบมีดดาบของชาวญี่ปุ่นนะครับผม มีจัดโชว์ให้เราได้ดูนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มีประวัติความเป็นไปเป็นมา มีชื่อของดาบนะครับ และต่อมานะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมสวนนะครับผมสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม นี่นะครับ มาถ่ายรูปก็สวยนะครับเพื่อนๆงดงามมากบรรยากาศก็ร่มเย็นนะครับผมถึงจะมีแดดแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะครับ ส่วนที่นี่นะครับก็จะจัดสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ งดงามมากเลยนะครับ ผมสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเดินลอดเข้าไปนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนิดนึงนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ สวยงามมาก แล้วก็ถ่ายแพลนให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ส่วนสถานที่ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ศาลเจ้านะครับ ไว้สำหรับขอพรนะครับ เป็นศาลเจ้าของคนญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นก็จะไว้ขอพรกันนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับงดงามมากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นป้ายที่ไว้เขียนขอพรนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันนะครับผม สวัสดีครับ